ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1210 ตอน จุดกำเนิดปาฏิหาริย์หลวงปู่สวง ตอนที่ 7 เหตุการณ์ของคลิปที่แล้ว จากการที่ได้ไปเจอกับพี่หนูคนใกล้ชิดของหลวงปู่ใหญ่ เมื่อไปถึงบ้าน พี่หนูได้พาไปดูสิ่งของต่างๆที่หลวงปู่ใหญ่ได้ให้พี่หนูเอาไว้ จากที่ผมได้เห็น มีมากมายนับเป็นร้อยๆชิ้น ต่อจากนี้ไป ผมจะพาท่านไปพบกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ ที่หลวงปู่อาจท่านพาผมไปรับรูปหล่อหลวงปู่ใหญ่รุ่นแรกที่วัดบ้านกะมอน ครั้นเมื่อคิดถึงหลวงปู่อาจ ผมอยากจะหาซื้อหมากซื้อพลูไปฝากท่านที่พักสงฆ์ภูป่าปังเขาพรานไซ ตำบลโซงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ผมอยากจะไปนอนพักสักหนึ่งคืน ผมได้นั่งสนทนากับหลวงปู่อาจจนเกือบเย็น ผมบอกหลวงปู่ว่าผมจะกลับไปทำงานต่อ ท่านบอกว่าให้ผมแวะไปกราบรูปปั้นหลวงปู่เจียมที่วัดบ้านกระมอนด้วย ซึ่งผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ผมก็เลยถามท่านว่าอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าอยู่สามแยกบ้านโดยเอาเลยลองไปดู เมื่อเข้าไปภายในวัด เห็นรูปปั้นหลวงปู่เจียม ผมเดินไปที่อุโบสถทางด้านขวามือแล้วก็ขึ้นไปกราบ ท่านเสร็จลงมากะว่าจะเข้าไปทำบุญกับพระ พอดีเจอเจ้าอาวาสได้เรียกผมเข้าไปถามว่ามาทำไม ผมก็เลยบอกท่านไปว่า หลวงปู่อาจท่านให้มาแวะกราบหลวงปู่เจียมก่อนกลับไปทำงาน พระรูปนั้นท่านได้บอกว่า เมื่อคืนเนี่ย หลวงปู่เจียมมาหาอาตมานะ พร้อมทั้งสั่งให้อาตมาเอารูปท่านให้โยม ให้เอาสีผึ้งในบ่าท่านให้โยม ให้เอาพระนั่งพานให้โยม แล้วท่านก็เรียกผมเข้าไปผูกแขนให้ พร้อมกับสวดเป็นภาษาเขมรอยู่ประมาณเกือบ10 นาที ท่านเล่าให้ฟังว่า อาตมาอยู่กับท่านมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ภายในวัด หลวงปู่เจียมท่านดุมากๆถ้าท่านไม่มาบอกอาตมา อาตมาก็คงจะไม่กล้าเข้ากุฏิท่านไปหยิบให้หรอก ผมอยู่สนทนากับท่านอยู่พักใหญ่ ท่านก็ไปหยิบของมาให้ แล้วท่านก็ให้ออกมาข้างนอก ท่านบอกว่าจะพาไปกุฏิหลวงปู่เจียม ให้ผมเข้าไปกราบอัฐิบริขารชมข้าวของของหลวงปู่เจียม พร้อมกับให้ผมหยิบอะไรก็ได้หนึ่งชิ้น ท่านบอกว่าอนุญาต เพราะว่าหลวงปู่เจียมท่านอนุญาตแล้ว ผมก็เลยเดินไปหยิบรูปหล่อหลวงปู่สวงมาหนึ่งองค์รุ่นแรก ท่านบอกว่าเอาไปบูชานะ หลวงปู่สวงมาเป่าให้หลายครั้ง และผมก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดไป ท่านบอกว่า หลวงปู่สวงมาที่นี่บ่อยครั้ง ท่านชอบมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่เจียม สนทนาธรรมเป็นภาษาเขมร หลวงปู่ใหญ่ ชอบให้หลวงปู่เจียมท่านเทศน์แหล่พระเวสสันดรให้ฟัง และก็ร้องเป็นเจรียงเขมรต่ำ แล้วผมก็ลาท่านกลับ พร้อมกับความดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พระหล่อลอยองค์หลวงปู่ใหญ่กลับบ้าน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่สวง ได้นำพาให้ผมไปพบกับลูกตาเบ๊าะ ซึ่งท่านมาจากเขมรต่ำ ผมจำได้ว่าเป็นปลายเดือนตุลาคมปี 2564 ผมได้วิ่งงานผ่านอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เช่นเคยที่ผมมาที่อุบล ผมจะต้องแวะไปกราบหลวงปู่อาจ เมื่อได้สนทนากับท่านเสร็จ ลงมาจากศาลา ผมมองไปเห็นผู้คนเป็นจำนวนมากมานั่งอยู่ใต้กุฏิหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้าง ผมเลยเดินเข้าไปดู ก็พบกับแม่ชี 2-3 คน แล้วก็มีชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งนั่งสนทนาธรรมกับชายที่แต่งชุดขาว พอผมเดินเข้าไป ท่านเรียกชื่อผม และท่านทักผมถูกหลายอย่าง ถูกเหมือนท่านมีตาทิพย์ ผมถึงกับตกใจ คิดในใจว่า ท่านรู้ได้อย่างไร ท่านกวักมือเรียกผมให้เข้าไปหาท่าน ผมรีบเข้าไปใกล้ท่าน ท่านบอกว่าท่านรู้หมดทุกอย่าง ท่านยืนหลับตาให้ผมถ่ายภาพ ในตอนนั้น ผมมองเห็นย่ามของท่านเก่าๆเลอะเทอะ ไม้เท้าที่ท่านถือ แล้วก็ชุดเก่าๆที่เลอะเต็มชุดขาวไปหมด ผมก็เลยถามท่านว่า ปู่ขาวเป็นใครครับ ท่านตอบว่าท่านชื่อ ลูกตาเบ๊าะ ท่านบอกว่ามาจากฝั่งเขมรต่ำ ท่านเดินเท้ามา และฉันถั่วกับใบไม้เป็นอาหารแค่นั้น ท่านแบกยามาให้หลวงปู่อาจเพื่อรักษาคนป่วย ผมก็เลยถามท่านว่า แล้วปู่มีของดีอะไรให้ผมบ้างไหม ผมอยากจะเอาไว้ติดตัวบ้าง ท่านบอกให้ผมนั่งลงแล้วหันหน้าไป แล้วท่านก็เตะหลังผมเบาๆ 4-5 ครั้ง แล้วท่านก็บอกว่าดวงเองไม่ค่อยจะดี ของดีปู่ไม่มี แล้วก็สั่งให้ผมหันหน้ามานั่งลงใกล้ๆ แล้วท่านก็ประสานมือที่บนหัวของผมสักพักใหญ่ ท่านบอกว่า ให้ไปหมดแล้ว ท่านบอกว่าถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ถ้าอยากจะมาหา ให้จุดธูปบอกก่อน แล้วท่านจะข้ามมาจากฝั่งเขมรต่ำมารอที่นี่ แต่อย่าลืม ซื้อถั่วลิสงมาฝากด้วยนะ หลังจากที่ผมคุยเสร็จ ก็เลยไปนั่งคุยกับทางแม่ชีที่อุปถากท่าน แม่ชีเล่าให้ฟังว่า ปู่ขาวท่านเก่งมาก ท่านอยู่ที่นี่ได้ประมาณสัก7 วันน่าจะได้ มีอยู่คืนหนึ่งที่เงียบสงัด แม่ชีได้ยินเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดเหมือนกับเป็นเสียงสัตว์ แม่ชีได้มองลอดช่องกุฏ ภาพที่เห็นนั้นเป็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่มากๆเห็นเดินป้วนเปี้ยนแถวลานวัด แม่ชีกลัว ไม่กล้าลงมาดู แต่พอในตอนเช้าแม่ชีลงมาดู ก็พบกับรอยเสือจริงๆแม่ชีก็เลยเดินตามรอยไปดู รอยเสือหยุดอยู่ที่ใต้กุฏิของหลวงปู่ขาว แล้วรอยเสือนั่นก็หายไป แม่ชีเลยสงสัยว่ารอยเท้าหยุดและหายไปได้ยังไง ทำไมถึงไม่มีรอยเท้าที่เดินหายไปทางเข้าป่า ท่านเห็นเสือตัวนี้อยู่ประมาณ 2-3 คืน ที่เห็นเสือโคร่งลายพาดกลอนที่เดินดูแลสำนักสงฆ์ แต่พอเอาเรื่องนี้ไปถามปู่ขาวท่านก็ได้แต่ยิ้ม แต่ไม่พูดอะไร จริงหรือไม่จริงอยู่ที่แม่ชีท่านเล่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นด้วยกับตา คงจะไม่มีใครเชื่อถ้าไม่ได้ประสบพบเจอด้วยตัวเอง แต่ไม่ได้ลบหลู่นะครับ แค่รู้ว่าโลกใบนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่ได้พบเจอ และเป็นสิ่งที่น่าค้นหาครับ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่พาไปเอารูปพระธาตุเสด็จบนเขา ตกกลางคืน ผมฝันเห็นหลวงปู่ยืนเต้นอยู่ที่ชายแดนเขมร หลวงปู่ใส่ผ้าเตี่ยวสีขาวผืนเดียว และผมได้ยินเสียงเพลงกันตรึมอย่างสนุกสนาน จังหวะเร้าใจ หลวงปู่มองและยิ้มให้ด้วยความเมตตา แต่ท่านไม่ได้พูดอะไร ดูท่านมีความสุขมากๆมองไปรอบๆมีชาวเขมรยืนอยู่ประมาณ 30-40 คนน่าจะได้ ต่างเต้นเป็นจังหวะ พอตื่นเช้าขึ้นมา ความฝันยังคงค้างคาอยู่ในใจ ผมอยากไปขับรถเล่นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ขับรถไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดมุ่งหมาย จนกระทั่งถึงช่องเขาขาด ทางไปเพชรบูรณ์ อยากจะกลับรถตรงไฟแดง ขับมาได้ประมาณ 300-400 เมตร ผมก็นึกว่าอยากจะเข้าไปในป่าบนเขา ผมก็ขับรถไปเรื่อย ไปจนได้สักพักหนึ่งขึ้นเขาไปหน่อยจนถึงวัด มองขึ้นไปเห็นว่าวตัวใหญ่กำลังเล่นลมอยู่ ลมพัดแรงมากๆคิดอยากจะทำบุญที่นี่ มองไปเห็นพระอาจารย์ใส่จีวรสีกรัก นั่งเคี้ยวหมากเหมือนพระป่า มองไปรอบๆข้างฝาผนัง เห็นรูปหลวงปู่สวง ก็เลยถามทำไมว่าท่านมีรูปภาพของหลวงปู่สวงบูชาด้วยเลยครับ ท่านตอบว่า ตัวท่านเองเป็นพระเขมร นับถือหลวงปู่สวงมากๆ ท่านมาจากกัมพูชา ธุดงค์มาเรื่อยๆ เหมือนหลวงปู่สวงพาให้มาอยู่ที่นี่ อาตมาก็ไม่ทราบมาก่อนว่าที่นี่เป็นวัดร้าง อาตมาชอบปฏิบัติในที่สงบ อาตมาไม่ชอบความวุ่นวายก็เลยจำวัดอยู่ที่นี่เพียงรูปเดียว ได้ประมาณสัก 2-3 เดือนมาแล้ว แล้วก็มีหลวงตาแก่ๆมาขออยู่ด้วย ท่านจำวัดอยู่บนกุฏิด้านบน ที่วัดก็เลยมีพระจำวัดอยู่2 รูป ระยะทางเข้าไปก็น่าจะประมาณ 4-5 กิโลเมตร น่าจะได้ ท่านบอกว่าขอแรงช่วยอาตมาทำกฐินหน่อยได้ไหม ที่นี่ลำบากมากๆบิณฑบาตก็ไม่ได้ ไม่มีชาวบ้านใส่บาตรเลย ผมก็เลยถามท่านว่า ถ้าหากว่าท่านบิณฑบาตไม่ได้แล้ว ท่านฉันข้าวอย่างไรครับ ท่านบอกว่าท่านหุงข้าวแล้วเก็บผักหญ้าตามมีตามเกิด ผมก็เลยรับปากท่าน พร้อมกับขอถังท่านมา1 ใบ พอถึงเวลาไปหาท่านก็นำเงินไปถวาย ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนให้ ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับ แล้วพระรูปนั้นก็บอกว่า อาตมาขอมอบภาพหลวงปู่นั่งพระธาตุเสด็จให้ เสด็จมาเป็นเม็ดสีขาวๆทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยที่รูป อาตมาเพียรปฏิบัติมานาน อาตมาอยากจะให้โยม อาตมามีแค่รูปเดียวที่อาตมาเก็บรักษาไว้นานมากๆเก็บรักษาไว้อย่างดี ผมก็เลยบอกกับท่านไปว่า ไม่เอาได้ไหมครับ ท่านบอกว่าอาตมาอยากจะให้โยมจริงๆ ผมเลยไม่อยากจะขัดท่าน ภาพรูปปู่สวยมากๆท่านบอกว่า ท่านนำไปปฏิบัติ ก็จะมีพระธาตุเสด็จมาเพิ่มเรื่อยๆนะโยม ผมนั่งคุยอยู่กับท่านประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ผมร่วมบุญกับท่านเสร็จแล้ว ผมบอกว่าขอลากลับก่อน ท่านบอกว่า อย่าพูดคำว่าลา ให้บอกว่า ว่างแล้วจะมาใหม่ดีกว่า ผมกราบท่านแล้วกลับไปทำงานต่อ สาธุ ขอให้รวยรวยรวยเจียเจียเจีย หลวงปู่นำพาไปวัดป่าโคกแก้วบักกะเนียว ราวๆปีพ.ศ. 2560 ผมได้ย้ายไปดูงานโซนอีสานใต้ ก็วิ่งงานไปเรื่อยๆอยู่ๆในใจก็อยากไปหาที่ทำบุญ ก็เลยเลี้ยวเข้าถนนเส้นนี้ พักกินอาหารร้านอาหารตามสั่ง พร้อมกับสอบถามเจ้าของร้านว่า มีวัดป่าหรือสำนักสงฆ์แถวนี้บ้างไหมครับ เขาบอกว่ามีอยู่ข้างหน้าอีกประมาณไม่ถึงกิโล ผมขับรถไปเรื่อยๆมองทางด้านซ้ายมองเห็นสำนักสงฆ์อยู่ซ้ายมือ ผมอ่านชื่อแล้วก็แปลกดี ก็เลยแวะเข้าไป พบพระภิกษุท่านหนึ่ง ท่านถามว่ามาทำอะไรกัน ผมจึงแจ้งท่านไปว่า ผมตั้งใจมาทำบุญครับ ท่านก็เลยชวนขึ้นไปบนกระท่อมหลวงปู่ ในใจคิดว่าที่นี่ก็นับถือหลวงปู่เหมือนกันนะ ก็เลยซักประวัติท่านว่า ทำไมถึงมีรูปหลวงปู่ด้วย ท่านก็เลยเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟัง แล้วท่านก็แนะนำไปกราบรอยเท้าหลวงปู่ ท่านมาเหยียบไว้ที่นี่ เมื่อกราบขอพรเสร็จก็เดินชมรอบๆได้มีแม่ชีท่านหนึ่งออกมาเรียกว่า มาหาแม่แป๊บนะ ผมก็เลยเดินไปหาท่าน แม่ชีท่านบอกว่าหลวงปู่ฝากของไว้ให้ แม่เก็บไว้อย่างดี บอกว่าจะมีคนมาเอา ในใจผมยังนึกว่าหลวงปู่พามาเอาของท่านจริงๆในขณะนั้นผมดีใจมากที่ได้รับของของท่าน ที่แท้และทัน กราบหลวงปู่ด้วยใจ หลังจากทำบุญเสร็จขึ้นไปกราบหลวงปู่ เดินทางไปทำงานต่อ อัศจรรย์งานดีมากๆหลังจากนั้นทุกเดือนก่อนขึ้นไปหาหลวงปู่อาจ ผมจะแวะกราบนมัสการรูปปั้นหลวงปู่เจียมที่วัดบ้านกะมอนตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เข้าไปร่วมทำบุญกับทางเจ้าอาวาสเช่นเดิม ท่านบอกว่าหลวงปู่เจียมมาบอกกับท่าน ให้เปิดอุโบสถ ให้ทางผมเข้าไปไหว้พระด้านใน ท่านเดินนำไป ด้วยความดีใจเดินเข้าไปภายในโบสถ์ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำกราบพระประธานและพุทธรูปเสร็จก็มากราบรูปปั้นหลวงปู่เจียม ท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่า ของที่มาหล่อหลอมองค์ท่านนั้น หลวงปู่เจียมธุดงค์ไปที่กัมพูชา ก็จะถือเอาวัตถุและของโบราณมาเกือบแทบจะทุกครั้ง มีทั้งกำไลเขมร พระพุทธรูปเนื้อชินและของอีกมากมาย ผมขออนุญาตท่านถ่ายรูปหลวงปู่ ท่านบอกว่าสามารถถ่ายได้ เจ้าอาวาสยังบอกอีกว่า ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆอาตมาจะขึ้นมาปัดและเช็ดถูให้ท่านมาโดยตลอด เพราะอาตมาเองนับถือท่านมากๆ ตั้งแต่จำความได้ สีพึ่งท่านจะเมตตาค้าขายดี เคยมีเซียนพระมาให้ราคาสูงถึงตลับละ 18,000 บาท แต่อาตมาไม่กล้านำของท่านไปขาย ทั้งๆที่รู้ว่า สีพึ่งมีเต็มบาทนี้ ถ้าขายก็ได้มูลค่ามหาศาล อาตมามาบวชตั้งแต่เป็นเณรจวบจนทุกวันนี้ เคารพ จริยาวัตรปฏิบัติของหลวงพ่อเจียมเป็นอย่างมาก สิ่งไหนที่ท่านอนุญาตอาตมาถึงจะทำ จะไม่ทำหรือว่าตัดสินใจโดยพลการเด็ดขาด ผมได้สนทนากับท่านสักพักใหญ่ ท่านยังบอกอีกว่า หลวงปู่สวงมาที่นี่บ่อยครั้ง ไปไปมามา ที่นี่เมื่อมาถึงจะมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่เจียม มาให้หลวงปู่เจียมร้องจะเรียงให้ท่านฟังนับครั้งไม่ถ้วน เพราะว่าท่าน ธุดงค์มาจากเขมรด้วยกัน หลวงปู่สวงท่านจะมาเองถ้าหากว่ามีงาน แต่ไม่ได้มีคนไปนิมนต์ท่าน ท่านก็จะมาของท่านเอง ท่านอยากกลับก็ไม่มีใครที่จะรั้งท่านเอาไว้ได้ ในคลิปหน้า ยังมีเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงอีกมากมาย นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งของปาฏิหาริย์ที่ได้เกิดขึ้นกับผมที่ผมไม่สามารถหาคำตอบได้ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ